วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมาเก็บสับปะรดนะคะ เนี่ยมันเหลืองแล้วนะคะ มันสุกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำน้ำสับปะรดปั่นด้วยนะคะ เก็บแล้วว่าก็จะปอกดูข้างในนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดที่วาดปลูกได้ประมาณ1ปีนะคะ อันนี้ก็คือเก็บได้แล้วนะคะ มันติด2ลูกเนาะวาดปลูกต้นเดียวแต่มันได้2ลูกนะคะ ปีที่แล้วเก็บไปแล้วนะคะ แต่ว่าวาดไม่ได้เก็บวัดกับเมืองไทยนะคะ วันนี้ว่าจะตัดแล้วก็เก็บให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวตัดเลยนะคะ เพื่อนๆนะ ตัดยังไงว่าก็ตัดไม่เป็นเนาะก็ตัดเอาที่นี่ตัดได้แล้ว1อันนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปหน่อย ไม่ได้ใส่รองเท้า เดินเข้าไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมเห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวนะคะเดินไป แคบนิดนึง นี่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวค่อยปอกแล้วมาดูนะคะ ว่าจะทำน้ำสับปะรดปั่นให้เพื่อนๆดูนะ นี่สับปะรดที่วาดปลูกเองนะคะ เห็นไหมปลูกเล่นๆก็ได้กินนะคะ เพื่อนๆไปปลูกตามได้นะคะ วาดตัดแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ2ต้น นี่มันเกิดต้นใหม่ของเขามานะคะ เดี๋ยวต้นนี้ก็ต่อไปก็จะได้กินลูกนะคะ แล้วก็มีต้นด้านข้างๆอีกนะคะ นี่นะคะได้2ลูกนี้นะคะ เดี๋ยวไปลองตัดกินดู ไอ้ที่วาดปลูกในกระถางก็ยังไม่เหลืองนะคะ เดี๋ยวก็เนี่ยค่ะเขาเกิดยอดใหม่มาด้วยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้สุกเดี๋ยวเขาก็ได้ยอดใหม่มาอีกนะคะ ก็เก็บตัวนี้ไปนะคะเพื่อนๆ แต่มันก็แบบ เริ่มใหญ่แล้วนะคะ ก็ใหญ่ได้แค่นี้เนาะเพื่อนๆนะ ไม่มากนะแต่ก็พอได้กินนะคะเพื่อนๆนะปลูกในกระถางเหมือนกันนะคะ อันนี้เคยลงคลิปนะคะ วิธีปลูกนะคะ ว่าปลูกยังไง ว่าจะมาลองปอกดูนะคะว่าข้างในมันจะเป็นยังไง รู้สึกว่ามันเน่านิดนึงนะคะอยู่ตรงท้ายนะคะ มดเจาะนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะปาดดูนะคะ อันนี้จะไปทำน้ำสับปะรดปั่นนะคะ มีน้องแมวด้วยจ้ะน้องแมวมาดูสับปะรดด้วยนะคะ นี่นะคะ ลูกนี้ก็ลูกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปาดกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ปาดดูกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเน่านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันแรงเจาะนะคะ หอมมาก เศษ ฝุ่น จากสับปะรดนะคะ ไม่ได้ล้างก่อน นี่นะคะ เอาไปปลูกต่อได้นะตัวนี้ แต่ว่าไม่ปลูกแล้วนะคะ สับปะรดโอกินาวานะคะ มดก็เยอะ ลูกเล็กๆเองค่ะแต่เนื้อแบบข้างในฉ่ำมากอะเพื่อนๆนี่ปลูกเองนะคะเพื่อนๆไม่ใส่สารกันพิษนะคะไม่ฉีดยา สุดยอดอะเพื่อนๆหอมมาก เดี๋ยววันนี้ว่าจะทำน้ำสับปะรดปั่นให้เพื่อนๆกินเพื่อนๆลองทานดูนะคะสอนวิธีทำน้ำสับปะรดปั่นนะคะแต่ก่อนวัดเคยทำน้ำปั่นขายนะคะ เนี่ยนะคะปาดได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ตัดส่วนที่มันเน่าไปนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ ตัดส่วนที่มดเจาะไปเสียดายเหมือนกันนะคะ นี่ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆมือล้างแล้วนะคะ นี่ มาชิมกันก่อนเลยนะคะโอ้ฉ่ำมากเพื่อนๆดูเนื้อ ดูค่ะ ชิมก่อนนะคะเพื่อนๆหน้าสดนะ หวาน หวานฉ่ำมาก โหต้องทำน้ำสับปะรดเลยอ่ะ ดู ปลูกเองค่ะเพื่อนๆลองนะคะ ใช้ตัวนี้ไปปลูก อร่อยอ่ะ ไม่คิดว่าสับปะรดที่เราปลูกเองอร่อยมาก เดี๋ยวว่าจะเอาหัวมันไปปลูกที่เมืองไทยด้วย คราวหน้า อันนี้นะคะว่าจะใส่จานไว้ ไว้นั่นนะคะ ไปทำน้ำสับปะรดนะคะ หวานแทบไม่ต้องใช้น้ำตาลน่ะ คือดีอ่ะ ดีมากๆอ่ะคิดว่าตัวเองจะ ปลูกได้อร่อยขนาดนี้นะคะ แบบดีใจ เอาเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะได้แล้วนะคะเดี๋ยวไปทำกันนะคะจะตั้งกล้องได้นะวิธีปั่นเราก็เนี่ยนะคะสับปะรดเนี่ยนะคะที่วาด ปลูกไว้นะคะ เนี่ยเนาะ ที่ท่านก็มีนะ กล้องอาจจะไกลหน่อยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็มีสับปะรดนะคะเพื่อนๆ สับปะรด อันนี้ก็เป็นสับปะรดของวาดนั่นแหละค่ะ สับปะรดนะคะอันนี้เป็นสับปะรดอีกชนิดหนึ่งนะคะว่าก็จะมาใส่แต่ว่าจะปั่นสับปะรดของเรานะคะสับปะรดที่เรา ตัดมาตะกี้นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำแข็งนะคะแล้วก็มะนาวนะคะเพราะว่าจะเพิ่มความเปรี้ยวให้เขาหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวนะ มันไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวว่าจะปั่นให้เพื่อนๆดูนะ วางไว้ไหนดีอะสับปะรดเนี่ย <laughs> วางไว้นี่ก็แล้วกัน นะเพื่อนๆ ก็ใส่สับปะรดลงไปในเครื่องปั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นพอปั่นได้นะเพื่อนๆนะ ล้างมือแล้วนะคะ ก็หั่นไปนิดนึงอันนี้ว่าจะเหลือไว้กินน้อยนึงมันหวานมากค่ะเพื่อนๆมันหวานมาก นี้วัดก็จะผสมสับปะรดเพื่อนๆไม่ต้องทำแบบวัดก็ได้เอาสับปะรดที่เรามีนะคะปั่นแต่ว่าจะผสมสับปะรดอีกอันนึงด้วยนะคะเพราะว่า อันนี้ไม่ค่อยหวานนะคะมันเปรี้ยว มีเกลือด้วยนะคะใส่เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำตาลนี้นะคะเพื่อนๆไปทำเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะแต่ว่าสับปะรดวาดหวานอยู่แล้วนะคะว่าจะใส่เป็นน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะแล้วว่าก็จะใส่น้ำลงไปนะคะใส่น้ำลงไปเนาะ เพื่อนๆเห็นไหมนะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำเอาทุกอย่างรวมกันนะเพื่อนๆนะ ง่ายๆค่ะสูตรวาดแล้วก็มะนาวด้วยนะคะบีบมะนาวลงไปน้อยนึง อร่อยแน่ๆไม่ท้องเสียนะคะแต่ถ้าจะให้ดีนะคะเพื่อนๆก็ทำน้ำเชื่อมนะคะใส่แทนน้ำเปล่าแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ เม็ดมันหล่นไปนิดนึงนะเพื่อนๆแล้วทีนี้เราก็ทำการปั่นนะบังเอิญฝาที่ปิดวาดหายนะคะ ก็ปั่น ปั่นจนมันละเอียดนะคะน้ำตาลละลาย น้ำแข็งนี้เราก็กะเอานะคะเพื่อนๆถ้าชอบกินหวานเย็นมากก็ใส่น้ำแข็งเยอะแต่ถ้าจะใส่น้ำแข็งเยอะต้องเพิ่มน้ำตาลด้วยนะคะน้ำด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่หวาน ตอนนี้สับปะรดปั่นวัดก็ได้ที่แล้วนะคะมาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆโคเรโคเร อร่อยแน่นอนเพื่อนๆดู นี่ดูจากสีโอ้ยหอมมาก สับปะรดที่เราปลูกเองนะหอมสับปะรดแล้วก็หอมมะนาวด้วยนะคะเดี๋ยวขอวางตรงนี้ก็แล้ว ขอชิมก่อนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สีก็จะเป็นแบบธรรมชาติ ไม่ค่อยหวานมากค่ะเปรี้ยวพอดีนะคะ น้ำตาลนี้ว่าใส่ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะผสมกับน้ำอ้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อสุขภาพเพื่อนๆวิตามินซีสูงนะสับปะรดอะ ลดอาการ บวมนี่ดูได้ตั้งเยอะ น้ำนี่ว่าใส่แค่ครึ่งแก้วนี้นะคะน้ำเปล่าเนาะใส่ให้น้ำตาลมันละลายใส่ให้เวลาเราปั่นมันจะปั่นง่ายขึ้นนะ หวานหอมสดชื่นค่ะเพื่อนๆ เอาสับปะรดเสียบหน่อย เนี่ย น้ำสับปะรดปั่นค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลองไปใช้นะคะสูตรนี้ บ๊ายบายค่ะ น้ำสับปะรดปั่นจากสวนเราเองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติด